ถ้าก่อนหน้านี้นะจำได้นะครับหนุ่มสไปซ์ SPD นะครับได้ล่อนแถลงการปิดจบทุกดราม่านะครับแต่ล่าสุดนะครับกลับมีนะครับดราม่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามีคนนะครับจับตาเรื่องยอดผู้ติดตาม ไอ จี ของสาวอุงเอิงคุณผู้ชมเขาบอกว่าทำไมถึงขึ้นไวผิดปกตินะครับ
อืม
ล่าสุดนะครับสาวอุงเอิงนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวรวมถึงแจ้งเรื่องการโดนปลอม account ต่างๆแล้วว่าตอนนี้เอิงยังไม่มี TikTok หรือเพจ Facebook ระวังอย่าหลงเชื่อแอคปลอมหรือการแอบอ้างว่าเป็นเอิงนะคะข่าวเรื่องการซื้อยอดฟอร์ไม่เป็นความจริงเอิงไม่ได้ซื้อยอดฟอร์ค่ะแต่หากสมมุติว่ามีใครตั้งใจซื้อให้เพื่อสร้างประเด็นแบบนี้เอิงขอร้องให้หยุดการกระทำนั้นเถอะค่ะรวมถึงการโยงประเด็นต่างๆและการนำเรื่องไม่จริงมาเผยแพร่รบกวนอย่าตัดสินการกระทำของเอิงจากทัศนคติและนิสัยส่วนตัวของตัวเองกันเลยนะคะสุดท้ายถึงทุกคนที่ทักมาให้กำลังใจเอิงขอบคุณมากๆอีกครั้งนะคะถึงแม้เอิงจะไม่ตอบทุกคนแต่เอิงรู้สึกขอบคุณมากจากใจจริงเลยค่ะเรียกว่าสาวอุงเอิงนะครับได้มาเคลียร์ทุกประเด็นคุณผู้ชมหวังว่าดราม่าต่างๆนะครับเธอก็จะผ่านไปได้นะเชื่อว่าแฟนๆที่จับจ้องว่าเธอซื้อยอดฟอลหรือเปล่านะสาวอุงเอิงนะครับได้มาเคลียร์แล้วนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าปิดจ็อบประเด็นนี้นะครับ